ชัก พ่อชัก ในความหมายของน้องคนนี้ก็น่าจะเป็น
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
นายลองชักดูสิ
มาเลยได้เลย
อ๋อพ่อชินจังเล่นว่าวเก่งจังเลยอ่ะ
ใครว่าการสอนเด็กๆเป็นเรื่องง่าย โดยเฉพาะคุณครูที่มีบทบาทสำคัญในการสอนลูกศิษย์10 คนไปพร้อมๆกัน นอกจากจะทำให้เด็กสนใจเนื้อหาในการสอน การบ้านก็เป็นตัวชี้วัดในความเข้าใจของเด็กๆอีกด้วยเช่นกัน แต่คำตอบของเด็กบางคน คุณครูหลายคนอาจจะเงิบไปเลยก็ได้ เพราะว่าคำตอบนั้นมันโคตรฮาเลยแหละ งั้นวันนี้ SPY จะพาไปดูผ้าขาวหรือความใสความบริสุทธิ์ของเด็กๆกัน ว่าเด็กๆตอบอะไรกันมามั่ง งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 20 คำตอบการบ้านสุดฮาจากเด็กไทยที่คุณครูต้องเงิบ และก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไปดูคลิปกันเลย 20 ถามและตอบ คำถามคือม้าน้ำเป็นสัตว์ชนิดใด และคำตอบของเด็กๆนั้นก็คือ 1. ม้าน้ำเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งไง เห็นไหมในหนังสือมันก็มี คุณครูอย่ามาเถียงนะ ในหนังสือมันก็เขียนว่าม้าน้ำเป็นชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง แม่ อันนี้ก็ตรงไปนะครับเด็กๆ 19และนี่ก็คือข้อความทิ้งท้ายในห้องสอบของคุณครูที่ออกข้อสอบคือ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสอบ แม้ว่าจะตอบไม่ถูก ย้ำกันเข้าไป 18 12 สิงหาคือวันแม่ แน่นอนว่าการบ้านของเด็กๆจะต้องได้เขียนก๊าซวันแม่ แม่ไม่รู้ว่าก่อนจะเปิดอ่านเนี่ยคุณแม่ต้องใส่หน้ากากกันก๊าซวันแม่ด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย17 แอดคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงมีประสบการณ์การผ่านจุดนี้มาแล้ว จุดที่เราเขียนปีผิด ลืมไปว่ามันข้ามปี อ่ะ เดี๋ยวกลัวคุณครูงงก็เลยบวก1ให้เป็น 2,560 แล้วนะจ๊ะ และที่เหลือคุณครูก็ไปคิดเองนะจ๊ะ 16 และนี่ก็คือแบบฝึกหัดวิชาคอมพิวเตอร์ที่มีคำถามว่า นักเรียนคิดว่าจะได้รับประโยชน์อะไรจากการเรียนคอมพิวเตอร์ คำตอบ หลายอย่าง 2. คอมพิวเตอร์มีลักษณะเด่นอย่างไร ทุกอย่าง แล้วคุณครูก็ได้ตรวจและเช็คว่า ครูเข้าใจแล้วค่ะ คุณครูไม่น่าถามเลย ครูขอโทษ และคำตอบก็ไม่ผิดนะ ก็ถูกทุกอย่าง 15 และนี่ก็คือการบ้านแปลคำศัพท์ เรามาดูกันแปลคำแรกกัน มันก็ไม่มีอะไร around ก็แปลว่ารอบๆไง butterfly ก็แปลว่าผีเสื้อ ส่วนที่มันแปลกนั่นก็คือ earache ที่แปลว่าปวดหู แต่คำตอบคือมันไม่ใช่ปวดหูนะสิ มันเป็นปวด แม่ถ้านักเรียนเขียนมาขนาดนี้ คุณครูก็คงสตันไป 20 นาทีเลยแหละ 14 คำถามมีอยู่ว่า คุณธรรมที่เด่นที่สุดของพันท้ายนรสิงห์คือเรื่องใด ส่วนคำตอบคือ น้ำจิ้มไก่ พันท้ายนรสิงห์น้ำจิ้มไก่ ก็ไม่รู้สินะ 13 คำถามมีอยู่ว่า ครอบครัวที่อบอุ่นมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือ มีเสื้อกันหนาวที่หนา แม่อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ครอบครัวที่อบอุ่นมันตีความได้หลายรูปแบบถูกแม่ มันผิดตรงไหนไม่ผิดนี่ แต่บางทีอบอุ่นแบบนี้ก็น่าจะร้อนเกินไปเลยเนาะ 12 หน้าที่ของยายคือ มีหน้าที่เลี้ยงหลาน หน้าที่ของพ่อค้าคือ มีหน้าที่ขายของ แล้วหน้าที่ของนายกคือ มีหน้าที่ออกข่าวบ่อยๆ มันก็น่าคิดอยู่นะ ที่เด็กยุคนี้เติบโตมากับการออกข่าวของนายกเนี่ย 11 ให้นักเรียนเลือกอาชีพที่สนใจอยากเรียนรู้ไม่เกิน 3 อาชีพ โดยเลือกจากอาชีพที่มีอยู่แล้ว ด้านบนหรืออาชีพนอกเหนือจากนี้ ส่วนเด็กคนนี้เขาตอบมาว่าเขาอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
Wow.
แม่ก็ไม่แปลกหรอกใครๆก็อยากเป็นนายกถูกแม่ และนักเรียนจะถามอะไรกับพวกเขามั่ง และคำถามของน้องคนนี้คือสั้นๆง่ายๆคำถามเดียวคือทำไมต้องพูดทุกตอนเย็น แม่คนจะได้ดูรายการทีวีไม่ได้ดูชอบมาพูดตอนเย็น เบื่อ อุ๊ยอีกคำว่าเบื่อแอดเติมเองนะ 10 แอดเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายคนก็อาจจะผิด และนี่ก็คือการบ้านที่นักเรียนกำหนดคำต่อไปนี้ให้เขียนคำอ่าน ส่งน้ำ ส่งน้ำ ถูก พระสวน พระสวน ถูก พรหมา พรหมา อ้าว มันไม่ใช่พรหมานี่หว่า มันคือพรหมมา ขอโทษทีแอดตกภาษาไทย 9. จงแต่งประโยค 1. ไข่ดาว ฉันชอบกินไข่ดาว ดี ดื้อดึง น้องชอบดื้อดึง ถูก ส้มตำ แม่กินส้มตำ ไม่ผิด 4. กระโดด พ่อกระโดดถีบแม่ แม่ มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่เอาความจริงมาเขียนแบบนี้ได้เหรอ 8. การบ้านนี้คือให้นักเรียนเขียนประโยคในรูปแบบประโยคต่างๆ
Okay.
ประโยคบอกเล่า ผมหิวข้าว ประโยคคำถาม คุณครูหิวข้าวไหม ประโยคคำสั่ง คุณครูต้องปล่อยผมไปกินข้าว ประโยคปฏิเสธ คุณครูไม่ปล่อยให้นักเรียนไปทานข้าว ประโยคขอร้อง คุณครูได้โปรดปล่อยผมไปทานข้าวด้วยครับ ก็คนมันหิวอ่ะ สงสัยจะหิวจริงๆ หิวจังๆแหละ 7. จงแต่งประโยค ตำรวจ พ่อหนูเป็นตำรวจ น้องหนูเห็นก้อนเมฆ ถูก ยาพิษ พี่หนูกินยาพิษ งั้นพี่ของหนูยังอยู่ดี อยู่ไหมอ่ะ แต่พีคที่สุดคือเชื้อโรค แม่หนูเป็นเชื้อโรค ถึงมันจะดูแปลกๆทะแม่งทะแม่ง แต่มันก็ไม่ผิดกับโครงสร้างประโยคฮะนะ 6. จงเรียงประโยคต่อไปนี้ 1. ไถนา 2. กำลัง 3. เห็น 4. ควาย 5. ฉัน เรียงได้เป็น ควายกำลังเห็นฉันไถนา ทำไมต้องให้รัฐบาลมองดูเรา นี่มันสลับอาชีพกันหรือเปล่าครับเนี่ย 5. จงเรียงประโยคจากคำต่อไปนี้ ยายบัวเก็บดอก เรียงเป็น ยายบัวเก็บดอก แม่มันเรียงตามตัวเลยนะครับเนี่ย ยายบัวคงรวยแล้วสิท่า ไก่ไข่แม่ออก แม่ออกไข่ ได้ด้วยเหรอครับ 4. และนี่ก็คือการบ้านที่ต้องแต่งประโยค อ่ะ มาดูไหนมีอะไรมั่ง พัด พัดอยู่ในกระเป๋า ถูก มะละกอ พ่อกินมะละกอ ถูก ผักคะน้า พ่อหั่นผักคะน้า อันนี้ก็ถูก ขับ พ่อขับรถ อันนี้ถูกเชื่อ ชัก พ่อชัก ในความหมายของน้องคนนี้ก็น่าจะเป็น
โอ้ทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
นายลองชักดูสิ
มาเลยได้เลย
อ๋อพ่อชินจังเล่นว่าวเก่งจังเลยอ่ะ
วิ่งว่าวอยู่แหละ ทุกคนคิดไปเอง 3. เมื่อคุณได้โจทย์คณิตเหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาออกเอง แล้วคำตอบของคุณก็คือ หนูทำไม่ได้จริงๆค่ะ หนูรักคุณครูนะคะ เมตตาหนูด้วย หนูลบแล้วทำใหม่ จนกระดาษทดหนูเปื่อยไปหมดแล้วค่ะ รักนะคะ คุณครูคนสวย และคำตอบคือ ผิด ไม่มีเมตตาใดๆ เลยคำว่าเขียนเขียนไปเดี๋ยวก็ได้ค่าปากกาค่าน้ำหมึก มันไม่มีอยู่จริง 2. ในเมื่อคณิตศาสตร์มันยากขนาดนี้ ดิ่งเลย ดิ่งหนึ่งไปซะทุกข้อ อย่างน้อยมันต้องมีสักข้อที่ถูก คำตอบก็คือ ไม่ถูกเลยสักข้อ 1. อันนี้การบ้านคือให้นักเรียนไปสร้างสถานการณ์มา โดยโจทย์มีอยู่ว่า หนูดีมีเงินอยู่จำนวน 8.50 บาท หรือ 8 บาท 50 สตางค์ หนูดีมีเงิน 8.5 บาท จะซื้อไม้บรรทัด 10 บาท แนวทางแก้ ก็ไปขอแม่สิ จบ